ถ้าคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มหรือร้านรับกดผลอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านเหล่านี้เลยนะครับผม Nekobux shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีบริการฟาร์มเวลแมนต่างๆอีกด้วยนะครับ DiskoStore ร้านรับฟาร์มบริการสุดยอดรวดเร็วทันใจ rate ราคาสุดคุ้มแล้วก็มีบริการกดผลกดเพชร map All Star กันด้วยนะครับผม
It's all about humanity. About humanity.
โอเคครับผมอยู่ในสุริการ Kingkoh ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเขาเรียกว่าลายสักใหม่ของผมนะครับผมก็ไปสักมาอย่างดีนะครับผมส่วนกางเกงนี้ก็แบบ อันนี้ผมก็เป็นแบบตัวขาวๆนะก็แบบนั่นแหละครับขาดโลหิตนะครับช่วงนี้ก็คือใกล้ตายแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรอย่าไปสนใจเลยอันนี้มันเรื่องไร้สาระนะโอเคเรามาดูเนื้อหาในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับอันนี้พี่ก็จะมาแจกสาม combo นิยมเล่นในอัปเดตสิบสี่นะครับผมก็สาม combo นี้ก็เป็น combo ที่ใช้ล่าค่าหัวค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็คือเอาไว้ล่าค่าหัวแบบวันหนึ่งขึ้นที วันวันละแบบแล้วแต่คนนะวันหนึ่งอาจจะล่าประมาณแบบเลขหลังเปลี่ยนก็คือวิธีการล่าคือเอาให้เลขหลังเปลี่ยนนะพอแบบวันละแสนสองแสนสามแสน ของผมก็ล่าเฉลี่ยวันละห้าแสนก็พอนะครับผมหรือแบบบ้าๆหน่อยก็วันละล้านอะไรอย่างนี้นะผมโอเคมันจะหาว่าทำไมคลิปไม่ค่อยลงนะครับก็คือช่วงนี้ก็นั่นแหละครับงานเยอะติดเรียนออนไลน์ติดนู่นติดนี่นะติดทุกอย่างนะครับดูติดเออติดไม่ไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดเรื่องติดผีนะโอเควันนี้อันนี้ไม่พูดนะครับผมโอเค อ่าต่อไปก็โอเคเล่นคลิปไม่ค่อยลงนั่นแหละครับไม่ค่อยว่างนะเออว่างก็มาลงนะทุกวันนี้ก็แบบเด็กมาเล่นที่บ้านนะเวลาอัดคลิปก็ไม่ค่อยมีมาอัดทีก็ตอนประมาณแบบตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรเงี้ยเออก็ไม่ค่อยว่างนะครับผมงานก็เยอะด้วยโอเคเรามาดู combo กันเลยนะผมก็อันนี้ก็เป็น combo แรกนะขอเป็นเจ้าดาบ นี่เลยนะครับ ชิชุยนะครับผมอันนี้ก็หกร้อยมานะผมก็ คู่ combo กับเจ้าเออสวอนกาเซ็ตนะครับผมก็วิธีการตีก็คือตีดอนสวอนนะครับในห้องโดฟานั่นนะดอนห้องแมนชั่นนะครับผมโอเคเรามาพูดถึง stat กันนะครับผมว่าบวกอะไรบ้างนะมันก็บอกว่า ยี่สิบห้า ความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ damage แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับค่า cooldown นะครับผมแล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับค่า defense นะครับผมแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ energy กับ สองร้อยห้าสิบ heal นะครับผมโอเคก็แว่นนะครับผมนี่เลยโอเคเรามาดู combo กันเลยนะครับอันนี้เป็น combo แบบที่เขานิยมล่านะครับเอาเอาแบบ ที่ช่วยอ่ะก็คือมันจะมีประเภทแบบพวกที่ชอบโดนตบด้วย combo เขาเรียกว่า combo one shot อ่ะเขาจะร้องกันใหญ่เลยใช่ไหมพวก one shot อ่ะเออก็ถ้าล่าเข้าหัวก็คือมึงจะเล่น combo ไหนก็เล่นครับขอแค่ให้แม่งตายก็พอนะผม โอเคอันนี้ก็มาดู buff ค่าหัวนะอันนี้พี่ สองจุดเก้า อันนี้ก็ สองจุดสี่ นะอันนี้ก็ไอดีที่น้องเขาให้ยืมมานะครับผมโอเคเพื่อความไม่เหลื่อมล้ำนะของ buff ค่าหัวพี่จะไม่ใช้แว่นนะครับผม ส่วนอีกอันนึงก็จะใส่ Dark Coat นะเพิ่มเลือดเพิ่มฮาคิอะไรให้ตัวเองด้วยนะครับผมโอเคอันนี้เราตัดเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านค่าหัวไปเลยนะโอเคเรามาดู combo กันเลยนะครับอันนี้ก็เป็น combo แบบที่นิยมเล่นกันเลยนะ อ้าวใหม่อุ้ย fail ใหม่เขินนี่อ่ะ โอเคนะครับเมื่อกี้พี่ก็พลาดนะผมโอเคแล้วเรามาเอา take ที่สองนะอันนี้ก็เราจะมาสอนวิธีการเดี๋ยวพี่มาเออนั่นแหละพี่เลยเออหรือเราก็ได้นะแต่นะเออแล้วแต่คนจะเรียกโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการแก้ว่าทำไมเมื่อกี้เราถึงโซไม่ไปนะผมโอเคเรามาดูวิธีการเลยนะว่าทำยังไงครับเพื่อหลายคนเป็นนะผมโอเคเรา combo ใหม่กันเลยนะ นี่นะผมให้เราเล็งประมาณแบบไม่ไกลนะเอาเมาส์อย่างเงี้ยเราตรงกลางลงกลางตรงกลางใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเลื่อนไปประมาณตรงนี้นะ เนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็โซไปนะครับผมโซหรือ F ก็ได้ประมาณนี้นะผมมันก็จะประมาณแบบเขาเรียกว่าระยะคือไม่ไกลมากนะเราจะ R หรือเนี่ย R อะไรพวกนี้ถึงแล้วก็กด X ตุ่มแบบนี้นะผม โอเค เราไปต่อ Advanced Combo แบบเขาเรียกว่าขั้นเล่นชิชุยขั้นเทพกันต่อเลยนะโอเคครับเรามาดูชิชุยของคนเทพๆเขาเล่นกันยังไงนะพวก one shot นะครับเทพๆอ่ะ ตุ่ม แบบนี้นะครับพวกเทพๆเขาจะเล่นกันอย่างนี้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทำไมต้องทำให้มันเล่นยากขึ้นก็เห็นเขาเล่นอย่างนี้ผมก็ทำตามนะโดนเขาตบมาเหมือนกันโอเคก็ถามว่าแบบใครเจอพี่ในเซิร์ฟแล้วตบพี่ได้ก็ก็นั่นแหละครับพี่ก็ไม่ได้เก่งแบบคนอื่นเขานะก็แบบคือไม่ได้เล่นเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะแต่ก็นั่นแหละก็มี trick เยอะก็เอามาสอนนะขึ้น ยี่สิบห้า เอ็ม ได้เหมือนกันโอเคก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งครับเกมนี้นะครับผมก็ขอแค่ค่าหัวขึ้นก็พอนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วแบบเราล่าค่าหัวเก่งอย่างเดียวก็พอนะโอเคเราไปดู combo ที่สองกันเลยนะครับผม โอเคครับหลายๆคนคงรู้นะว่าเรามาก่อนนี้เพื่อเราเอาอะไรนะผมก็นั่นแหละครับ Sharkman นะอันนี้หลายคนน่าจะเดาได้นะเพราะมีอยู่ดาบเดียวที่คู่กับ Sharkman นะครับผม โอเคเรา reset ตัวละครไปที่คาเฟ่กันเลยนะโอเคครับทุกคนอันนี้หลายๆคนก็น่าจะเดาได้นะเพราะว่าเราจะเล่นกับดาบอะไรนะผม เปลี่ยนไปชุยๆนะเรามาจับเจ้าดาบโพวีสองกันเลยนะผม นี่นะครับดาบนี้นะผมคือดาบเนี้ยคือจะมีดราม่าโคตรเยอะนะครับสำหรับคนที่เล่นนะครับส่วนนะครับผมก็สำหรับคนที่เล่นล่าค่าหัวก็นั่นแหละเล่นได้ครับไม่มีใครว่าคุณหรอกครับจะเล่นอะไรก็เล่นนะผมโอเค มีแต่สล็อตก่อนที่เราต้องการก่อนโอเคเราเล่นห้าช่องนะอันนี้ step พี่เล่นห้าอย่างนี้นะผม ก็คือเรามาพูดถึงดราม่าเจ้าดาบนี้กันก่อนเลยนะดาบนี้นะผมส่วนใหญ่จะโดนด่าว่าคนเล่นแม่งไม่มีสมองคนเล่นแม่งไม่มีฝีมือนะผมก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมึงเอาตรรกะไหนคิดกันนะครับผมก็ก็คือถ้าเรามาเล่น พี วี พี แบบหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราแบบเราควรตกลงกับคนที่เราจะ พี วี พี ด้วยว่าจะเล่นดาบอะไรนะเราจะไม่หนึ่งหนึ่งกับดาบนี้ก็ได้นะครับผมคือถ้าเรา พี วี พี คือเราสมยอมกับอีกฝ่ายนะก็คือเรายินยอมว่าอีกฝ่ายจะเล่นเหี้ยอะไรก็เล่นนะผมโอเคก็คือถ้าเราแพ้ขึ้นมาเราอย่ามางอแงว่าอีกฝ่ายใช้ดาบโกงหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเรายอมรับว่าที่จะเล่นกับเขาแล้วนะผมโอเคส่วนล่าค่าหัวนะเล่นอะไรก็เล่นครับไม่มีใครเขาด่ามึงหรอกเออ เล่นอะไรน่าเกลียดขนาดไหนก็เล่นได้ครับล่าค่าหัวนะครับยกเว้นไอ้พวกเชียที่แม่งแบบหยิบอาซิดัมวาร์ปยิงหัวอันนี้โคตรแม่งโคตรสวะเปียกเลยเย็ดเข้ไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูดเลยไอ้สัตว์โอเคเราไม่พูดมากทำเพลงแล้วผมโอเคเรามาดู combo เลยนะครับผมอันนี้ขอใช้กับคู่กับผล dark นะ ตุ่ม โอเคนะผมอันนี้ต้องใส่แว่นนะเพราะว่านั่นแหละดาบมันดูเหมือนจะ burn ศัตรูตายนะแต่มันก็ไม่ตายนะดาบนี้มันดูเหมือนจะแรงแต่มันต้องใช้ความเหลื่อมล้ำของค่าหัวค่อนข้างสูงนะในการ one shot ศัตรูนะถ้า one shot ไม่ได้ก็คือศัตรูจะเหลือเลือดประมาณแบบแดงก่ำแดงก่ำนะผมโอเคเดี๋ยวเราลองใส่แว่นตาแล้วมา combo ใหม่กันเลยนะ โคตรเท่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง combo ใหม่นะอันนี้พี่ก็ใส่แว่นตาสุดมาสุดแสนะครับผมโอเคกด X มา ตุ่มนี่นะผมก็นั่นแหละเออเกมนี้มันมีความเหลื่อมล้ำเรื่องเรื่องค่าหัวค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคโอเคเราไปต่อ combo ที่สามกันเลยนะครับผมโอเคครับผม combo ที่สามนะอันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะเห็นไปไหนก็จะมีคนเล่นสายนี้ตลอดนะผมโอเค reset แป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าสองสี่นะครับผมนี่เลยอัพไอ้เหี้ยอัพผิด เออเฟกเป็นรถ โอเคครับไม่เป็นไรครับไหนๆเราก็มีสามแสนกว่ากดแม่งอีกรอบ อัพเหมือนเดิมนะครับผมปึ๊บปึ๊บนี่อัพปืนนะผมส่วนสายผลนะแนะนำเล่นตอนสิบล้านนะครับผมพวกแบบน้อยๆเราอย่าไปเล่นนะครับสายผลเชื่อพี่โอเค เราไปดูที่คาเฟ่กันเลยนะว่าเราจะเล่นปืนอะไรโอเคนะผมเรามาดูกันเลยว่าเราจะเล่นปืนอะไรกันนะครับผมโอเคปืนที่พี่จะแนะนำให้เล่นก็คือเจ้าอาซิดัมไลกาเฟลโตนี่นะครับผมก็เอ้ยเออนี่ครับอาซิดัมนะผมก็ขอใช้คู่กับเจ้าดาบโซเคนนะผม นี่นะครับผมโอเคส่วนหมัดขอใช้กับเจ้าซูเปอร์แมนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาซูเปอร์แมนแป๊บนึง โอเคครับผมก็เรามาก็ถึงเกาะเจ้าสโนว์เมลเทนนะครับผมในการทำเอ้ยในการเอาซูเปอร์แมนนะครับผมนะครับผมโอเคถามว่าทำไมต้องใช้ซูเปอร์แมนหมัดนี้มันหมัดมันดีนะผมก็นั่นแหละหมัดมันดี combo ง่ายเป็นหมัดพื้นฐานของใครใครหลายๆคนก็เล่นได้นะโอเคเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น combo ปืนนะครับผมเจ้าปืนขวัญใจสายขวัญใจผลยานะครับไม่ใช่สายโอเคครับ combo ปืนอาซิดัมไรเฟิลนะผมก็ใช้คู่กับผลดาแล้วก็โซเคนนะครับผมแล้วก็ซูเปอร์แมนนะถามว่าทำไมต้องใช้ซูเปอร์แมนหมัดอื่นไม่ได้หรอก็หมัดอื่นก็ได้ครับผมแต่แต่สะดวกเลยแต่ถามว่าทำไมต้องซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเป็นหมัดพื้นฐานใครหลายๆคนก็เล่นได้นะครับผม สำหรับคนที่เขาก็เล่นซูเปอร์แมนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชอบเล่นกันนะครับผมก็นั่นแหละหมัดอื่นมีเยอะแยะแต่ส่วนตัวก็ชอบซูเปอร์แมนนะชอบสุดด้วยหมัดมันดีโอเค แล้วมาดู combo เลยนะผมอันนี้ก็ไปโดนตบมามั่งนะครับโดนตบมาเดินโดนลองมามั่งนะครับส่วนใหญ่ถ้าเล่นกับผลปืนเอ้ยถ้าเล่นกับ combo ปืนพี่ใช้ผลน้ำแข็งนะส่วนใหญ่นะอันนี้เล่น dark หลายๆคนเขาเล่นผล dark กันนะครับผมอันนี้เอออันนี้นะผมโอเคอาจจะพูดติดๆขัดๆนะไม่ได้อัดคลิปนานโอเคเราไม่พูดมากพร่ำเพลงนะเราไปดู combo กันเลยนะ อู้ถือว่าแรงมากนะผมในการ combo เจ้าผล dark นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีก combo หนึ่งกันเลยนะครับผมเห็นมันมีอยู่สอง combo นะโอเคเราไปดูกันเลยอันนี้พี่ไม่มั่นใจว่าทำติดหรือเปล่านะเห็นเขาทำกันนะ เฮ้ยติดเฉยโอ้ โหผล dark นี่มันแบบ combo แบบเขาเรียกว่าไงรวดเร็ว combo เดียวจบนะครับผมโอเคก็อันนี้ก็เป็นผล dark นะสำหรับใครที่แบบอยากทำให้มันอยากทำให้ศัตรูมันตายแน่นๆตายชัวร์ก็เล่นผลน้ำแข็งนะครับถามว่าคลิปไหนมีสอนหรอทำไงอะไรอย่างนี้นะผมก็นั่นแหละย้อนไปดูคลิปเอานะผมก็สองสามเดือนที่แล้วมั้งคลิปนั้นอะเออก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo ปืนนะครับผมอันนี้ก็เอาไปเล่นได้นะครับสายปืนนะส่วนอีกอันนึงก็อีกกรณีนะฮะ พวกล่าค่าหัวนะครับส่วนใหญ่พวกล่าค่าหัวนะตอนนี้ก็จะแบบ ถามว่าทำไมคลิปไม่ลงเลยอะไรอย่างนี้เลยนะผมก็นั่นแหละ ก็เนี่ยเห็นจับปืนอย่างเงี้ยนะใครๆแบบกลัวปืนหมดอะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็แบบเขาเรียกไง warp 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 ไป warp มายิงยิงแบบไอ้เหี้ยคุณนึกว่าแม่งเล่นเล่น Valorant เล่น Apex อยู่เหี้ยเล่น Free Fire ป่ะก็ไม่รู้นะเมื่อกี้แม่งแบบ warp ยิงหัวยิงแม่งชิบหายเลยกูก็งงไอ้เหี้ยยิงได้ไงวะแม่งโปรไอ้เหี้ยแม่งบินยิงเลยแม่ง warp ยิงด้วยคือเวลาเราโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเราควรเตรียมผลยางไว้ด้วยนะครับผมรอบหน้าถ้าแบบยอดยอดถ้าแบบมีคนขอมาเยอะๆก็จะแบบสอน combo ผลยางนะผมก็แบบถ้าเราโดนโปรยิงโปรไล่ก็เปลี่ยนผลยางไปไล่ต่อยแม่มันเลยนะผมโอเค ก็เนี่ยผลยางมันกันปืนได้นะสำหรับใครไม่รู้ผลยางกันปืนได้นะผม ซูม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมเออสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่มีสาระคลิปนี้หรือชอบคลิปนี้มากๆหรือแบบ เขาเรียกว่าอยากเป็นกำลังใจให้พี่ก็กดไลค์กด sub ให้ก็ก็พอครับอันนี้ไม่ขอเยอะมากนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงคลิปนี้จะมีคนดูหรือเปล่าหรือมีคนจำได้หรือเปล่านะผมว่าช่วงนี้หายตัวไปนานมากนะผมโอเคผมก็คืออัศวินรัตติกาลที่หายตัวไปปริศนานะครับผมก็ไม่ต้องตามหาตัวนะผมเพราะว่า ผมได้หายตัวปริศนาไปแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมถามว่าคลิปหน้าจะลงตอนไหน ไม่รู้ครับแล้วแต่อารมณ์เหมือนกันโอเคบ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคนอันนี้ก็อัดคลิปตอนตีสองกว่าๆนะโอเคบ๊ายบายครับ